สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมช่อง BENZ GUN นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไฟฉายติดปืนของ Olight Baldr Pro R นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Olight เลยนะครับ Olight Baldr Pro R ความสว่างสูงสุด 1,350 ลูเมน ส่องไกล 200 เมตร ตัวนี้ผมชอบมากเลยนะครับ ทั้งไกลทั้งบานออกข้างนะครับ สุดยอดชอบมาก สุดยอดจริงๆ New Product เนี่ยครับ กล่อง เนี่ยนะครับ โอเค แล้วท้ายเดี๋ยวผมสอนวิธีการปลดล็อกโหมดด้วยนะฮะ เพราะว่าของใหม่เวลาได้มามันจะอยู่ในโหมดล็อกปุ่มกดนะครับ สาเหตุก็คือมันไม่ให้ไฟฉายลั่น ของผมเนี่ยผมเคยลั่นในกระเป๋าแล้ว ไอตัว PL Pro เนี่ย คิดดูดิ กระเป๋าผมเป็นรูเลยอะคิดดู กระเป๋าติดปืน กระเป๋าปืนนะผมอะเป็นรูเลย แต่ไม่ทะลุนะ แต่ว่าที่เป็นผ้ามันทะลุเลย แต่ว่ามันมาติดอยู่ที่ตรงหนังอะเนี่ยตัวนี้เลย ตัวนี้1,500ลูเมน ไอตัวนี้ก็สว่างพอๆกันเลยนะครับ มาเปิดกันดู ในกล่องมีอะไรบ้าง นี่นะครับ กล่อง ตรงไหนดีอะตรงนี้ นี่ครับ มันจะมาอยู่ในถุงแบบเนี้ยว้าบปึ๊บ นี่นะครับ ดูความสวยงามของมัน ด้านบนนะครับ นี่นะครับตัวนี้มันดีกว่าตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันจะใส่กับซองพวกโชไฟ X300 ได้ แต่ตัวเนี้ยใส่ไม่ได้เพราะมันติดตรงเนี้ยครับ ติดตรงอะไรตรงเนี้ย แล้วก็มันเอาข้อดีข้อเสียของตัวนี้มาใส่ในตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ มันจะเลเซอร์มันจะอยู่ในนี้ แล้วก็มันพัฒนามาจากตัวนี้ด้วย PL Pro แต่เผื่อใครไม่เข้าใจนะครับว่ามันขนาดมันไม่เท่ากันนะฮะ ดูนะฮะ มันจะสูงกว่านิดนึงดูนะครับ แล้วก็ความกว้างก็ตัวนี้อ้วนกว่าตัวใหม่นี้สลิมกว่านะครับ แล้วก็ความหนาด้วยความหนานิดนึงนะฮะ นะครับ นี่นะครับ พอมองออกไหม ดูหน้าเล่นนะฮะโอเคนะ เอาละ นี่ชาร์จ magnetic นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในมีอะไรมาบ้างนะฮะ นี่ไง ด้านใน มี คู่มือ แล้วก็ สายชาร์จ magnetic นี่นะฮะ สายชาร์จ magnetic เนี่ยครับ เวลาเราชาร์จใช่ไหมเราเสียบกับพวกอะแดปเตอร์ ไอ้มือถือก็ได้หรือ power bank ก็ได้นะ เวลาเราเสียบปั๊บ แปะชาร์จ นี่คือชาร์จแล้วนะฮะ ถ้าเราชาร์จแล้วมันจะเป็นสีแดง ถ้าชาร์จเต็มแล้วตรงนี้จะเป็นสีเขียว พอถอดออกตรงนี้ก็เป็นสีเขียวนะฮะ ชาร์จแล้วเป็นสีแดง ง่ายมากเลยตัวนี้ปั๊บ แล้วก็ ไอสายเนี้ยใช้กับพวก ใช้กับได้เฉพาะตัวนี้นะ IPL Pro อ่ะ ใช้ได้เฉพาะ PL Pro มันเป็น MMC 1A นะครับ แล้วก็มี
มาเร็วมาดู
หกเหลี่ยม แล้วก็ น็อตสกรูแบบว่า
อันไอ้นี่ไป
สกรูไว้
ไม่ได้
สกรูไอ้นี่คือราง พิกานินี่ที่พิกานินี่1913นะครับ ใส่กับพวกปืนยาว พวก CZ อะไรพวกเนี้ยราง ตัวนี้มันจะโตกว่าของไอ้ตัวเนี้ยมันจะมา สำหรับ GL เลยนะครับ ดูครับมันเขียนว่า GL มองเห็นไหม ดูนะครับ มองเห็นไหม
เฮ้ยมาอย่างนี้ไม่กินแล้ว
มองเห็นนะ แต่มันไม่โฟกัสเลย
เดี๋ยวยกที่หมวก
โอเคนะ แล้วก็อะไรอีก อันนี้ออกไปก่อน ครับขอบคุณจาก Olight นี่ครับ ขอบคุณที่ใช้ New Baldr Pro R นะฮะ โอเค อ่านได้เท่านี้ <laughs> แล้วก็เรามาดู ความสว่างของมัน ตัวนี้ ความสว่าง ที่ตอนที่ปิดเลเซอร์นะฮะ 1,300 ลูเมน อยู่ได้นาน 1.5 นาที แล้วก็มาลดลง 37% อีก 40 นาที แล้วก็ลดลงอีก 22% เหลือ อีก 13 นาทีนะครับ โหมด low ไม่เปิดเลเซอร์ 93 นาทีนะฮะ แล้วก็โหมดเปิดเลเซอร์ด้วย โหมด high นะฮะ 1.5 นาที ที่ 37% หรือ100% ได้ 1.5 นาที แล้วก็ ลดลง 37% เหลือ 38 นาที ลดลง 22% เหลือ 10 นาที แล้วก็โหมด low เปิดเลเซอร์ 85 นาทีนะฮะ ตัวนี้ 10,000 CD 200 เมตร ความไกลสูงสุด 200 เมตร IPX4 ตกกระแทก1เมตร ตกกระแทก1เมตรนะฮะ นี่กันน้ำ IPX4 แล้วก็น้ำหนัก126 กิโล 4.44 ออนซ์นะฮะ ความสว่าง โอเคนะ นี่ครับนี่คู่มือแล้วก็มี ภาษาไทยอยู่หน้านี้ คู่มือภาษาไทยอยู่ตรงนี้โอเคครับ มา เรามาดูกันนะฮะว่าปลดล็อกปุ่มกดยังไงนี่ถ้าเราเปิดกล่องมาแล้วนะ กดแล้วปล่อยไม่ได้เอ๊ะกดแล้วมันไม่ค้างนะมันจะเป็นอย่างเนี้ยเห็นไหมกดแช่ถึงจะนู่นปล่อยแล้วปกติอ่ะเรากดทีเดียวใช่ไหมแล้วมันจะค้างเลย นี่นะฮะอันนี้คือโหมดล็อกปุ่มกดเห็นไหมปกติกดสองข้างมันกับไฟสโตรกโอเค เดี๋ยวเรามาปลดล็อกปุ่มกดกันนะฮะ
เราทำการบ้านนะ
แล้ววิธีการนะครับ กดสวิตช์ตัวนี้พร้อมกัน
ไม่ใช่พี่ก็
โอเคไฟมันจะบลิงก์ขึ้นมาตอนนี้หายแล้วนะดูนะ เมื่อกี้เรากดแบบนี้มันไม่ค้างใช่ไหมนี่ตัวนี้ตอนนี้ค้างแล้วคือเราเปิดใช้งานมันได้แล้ว วิธีการใช้นะครับ กด2ครั้งมันจะเป็นโหมดไฮ เห็นไหม โหมดโลกด2ครั้งมันจะปรับโหมด ความสว่างนะฮะ แล้วก็ ด้านล่างนะครับ เราจะหมุนได้หมุนเลือกเอาเลยหมุนปั๊บอันนี้มีแต่เลเซอร์ มีแต่เลเซอร์หมุนไปซ้ายเห็นไหม หมุนตรงกลางมีไฟด้วย ไฟและเลเซอร์แล้วก็ไฟอย่างเดียว ง่ายนิดเดียวนะฮะ
เอาขึ้นไป
แล้วก็หมุน กดสองข้างพร้อมกัน กลายเป็นสโตรก
อยากขึ้น
หรือว่า ถ้าเกิดเราจะล็อกปุ่มกดก็กดเหมือนเดิม กดตัวใดตัวหนึ่งก่อนแล้วก็ กดค้างปั๊บเห็นไหมตอนนี้อยู่ล็อกปุ่มกดแล้ว
อืม
เอากลับมาเปิดนะฮะ ปึ๊บหายแล้ว นี่ครับ วิธีการ ติดตั้งกับปืนนะครับเปิดตัวล็อกก่อนปึ๊บ แล้วก็กดตัวนี้ก็ได้ง่ายดีกดตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ไม่มีลูกในรังเพลิงนะฮะ หันไปทิศทางที่ปลอดภัย ขอใส่แม็กไว้เหมือนเดิมนะ เพื่อความสวยงาม ปั๊บกดตัวนี้ปุ๊บเปิด โอเค สวยงาม นะครับ สวยงามจริงๆ ตัวนี้เหมือนโชไฟเลย ตอนแรกผมจะซื้อโชไฟ X300 แล้วพอเห็นตัวนี้ผมไม่ต้องซื้อแล้ว เหมือนกันเป๊ะ คล้ายๆกันเลย มิติเท่ากันนะครับ ความกว้างอะไรพวกนี้เท่ากันเลยกับโชไฟ ใช้ซองเดียวกันได้เลย นี่ครับ ดูมีตรงนี้เป็น ที่ป้องกันนี่เป็นสแตนเลสนะครับ ใช้ทิ่มแทงได้เลย แข็งแรงตัวนี้ โอเค ดูนะฮะ สวยงาม ตามท้องเรื่อง กดอย่างนี้ก็ได้ กดฝั่งนี้ก็ได้ กดแช่ปล่อยดับ กดติดปล่อยดับ แล้วก็กดทีเดียวปล่อย มันจะค้าง มีอะไรอีก ลืมบอกไป ตั้งศูนย์ตัวนี้นะครับ ตั้งศูนย์ เราตั้งศูนย์เลเซอร์ได้เนี่ยครับ สกรู2ตัวเนี้ย ตรงนี้น่าจะซ้ายขวา เฮ้ย เดี๋ยวนะ ขอดูแป๊บ ตัวล่าง บนล่างตัวนี้ซ้ายขวา เนี่ยครับ 2รูเนี่ย ซ้ายขวา โอเคนะ มีอะไรอีกอะ Baldr Pro R ตัวใหม่ล่าสุดของ Olight ตัวนี้ความเข้มของเลเซอร์เท่าไหร่เนี่ย110 ถึง เอ้ย 510 ถึง 505 530 ความสว่างเลเซอร์ 3R นะฮะ ปลอดภัยต่อสายตาอยู่แต่ว่าอย่าไปส่องเลย เลเซอร์เขียว เลเซอร์เขียว เนี่ยอะไรอีก โอเคนะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ เราไปดู มันมีท้ายคลิปผมถ่าย รีวิวไว้ดูแล้วนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ <laughs> ไอ้วัวเป็นนายเว็บเลย